การเปิดโปรแกรม Adobe Captivate 8ง่ายนิดเดียวเพียงเข้า Start เมนูแล้วเลื่อนไปเปิดโปรแกรม Adobe Captivate 8จะเจอหน้าต่าง Splash Screen และหน้าต่าง Welcome แบบนี้นะครับซึ่งมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของ License จะเป็นส่วนของโปรเจกต์ Project ล่าสุดที่เราได้เปิดเอาไว้หรือถ้าเราหาไม่เจอเราก็ไปคลิก Browse นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ New New ก็เป็นการเปิดไฟล์ใหม่หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็จะมีโปรเจกต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมกันก่อนนะดังนั้นเราก็ขอเลือก Blank Project แล้วก็ Create มาคร่าวๆก่อนนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Captivate 8 เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของหน้าต่างกันก่อนนะครับด้านบนตรงนี้เขาเรียกว่าเมนูหลักเป็นแถบรวบรวมคำสั่งทั้งหมดของโปรแกรมถัดมาจะเป็นแถบควบคุมสไลด์เป็นแถบที่ควบคุมการทำงานของสไลด์นะครับต่อไปแถบคำสั่งและเครื่องมือเป็นแถบรวบรวมเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างชิ้นงานและคำสั่งที่ใช้งานบ่อย ทางด้านซ้ายมือจะมีแท็บฟิล์มสตริปเป็นแถบสำหรับแสดงสไลด์ขนาดย่อเรียงต่อกันเป็นลำดับนะครับส่วนตรงกลางตรงกลางเป็นสเตจก็คือพื้นที่แสดงสไลด์สำหรับสร้างหรือแก้ไขชิ้นงานด้านล่างก็คือ p a n e เนลไทม์ไลเป็นแถบควบคุมระยะเวลาการแสดงผลของวัตถุและจัดลำดับบนล่างของวัตถุเป็นเลเยอร์ ทางด้านขวามือจะเป็นกลุ่ม Panel หรือ Panel Groups ประกอบด้วย Panel Library นะครับก็คือ Panel ที่เก็บไฟล์วัตถุต่างๆที่เรานำเข้ามาใช้ในโปรแกรม Captivate 8และ Panel Properties สำหรับกำหนดคุณสมบัติต่างๆให้กับชิ้นงานก็คือไม่ว่าจะกำหนดคุณสมบัติของสไลด์หรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่ให้มาที่ Panel Properties นะครับ ส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม Captivate 8ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานคำสั่งและเครื่องมือต่างๆกันในคลิปถัดไป